ผู้มีบุญญาธิการในแผ่นดินกำลังอยู่ในกระบวนการของการสร้างบารมี ในสมัยอยุธยามักเกิดการเข่นฆ่าแย่งชิงราชสมบัติกันอยู่เสมอ เนื่องจากเรื่ององค์รัชทายาทไม่มีความชัดเจน กล่าวคือเมื่อมีพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่ขึ้นครองราชย์ก็มักตั้งพระอนุชาเป็นพระมหาอุปราชบังหน้า แต่ต่อมาเมื่อพระราชโอรสเจริญพระชนพรรษา พระเจ้าอยู่หัวก็มักอยากให้สืบราชสมบัติต่อไป ดังนั้นเมื่อพระเจ้าอยู่หัวสวรรคต น้องชายกับลูกชายจึงมักเกิดกรณีแย่งชิงราชสมบัติกันอยู่เสมอ ต่อมาในรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่ 5 ทรงยกเลิกระบบอุปราชวังหน้า แล้วตั้งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเป็นตำแหน่งองค์รัชทายาท ซึ่งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชพระองค์แรกของไทยก็คือเจ้าฟ้าวชิรุณหิต แต่เป็นที่น่าเสียดายที่สยามกุฎราชกุมารพระองค์แรกเสด็จสวรรคตเมื่อพระชันษาเพียง 17 ปี ทรงดำรงตำแหน่งรัชทายาทอยู่ 8 ปี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงโปรดให้สถาปนาสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ของสมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีพระน้องนางร่วมพระชนนีในสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาซึ่งเป็นที่มาของพระราชดำรัสที่ว่า ลูกแม่กลางกับลูกแม่เล็กให้นึกว่าเหมือนแม่เดียวกันเรียงพี่เรียงน้องในการสืบสันตติวงศ์ พระราชดำรัสนี้น่าจะเป็นที่เข้าใจกันว่ารัชทายาทพระองค์ต่อไปที่น่าจะเป็นพระราชโอรสพระองค์ต่อมาของสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาซึ่งก็คือสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดชพระบรมราชชนกของในหลวงรัชกาลที่ 8 และรัชกาลที่ 9 แต่การสืบต่อตำแหน่งรัชทายาทมิได้เป็นไปตามนั้นทั้งนี้ไม่มีผู้ใดทราบถึงเหตุผลเพียงแต่เล่าลือกันว่าสมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีขอทรงพระราชทานพรว่าขอให้โปรดสถาปนาพระโอรสและพระราชนัดดาสายตรงในพระองค์ซึ่งขณะนั้นก็มีอยู่ถึง5พระองค์เป็นองค์รัชทายาทจนสิ้นสายจึงจะสลับไปยังพระราชโอรสของพระมเหสีสายอื่นต่อไปซึ่งก็โปรดพระราชทานพรตามที่ทรงทูลขอ เมื่อสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธเสด็จครองราชสมบัติเป็นพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมองเห็นความยุ่งยากอันเกิดจากความไม่ชัดเจนและช่องว่างของหลักปฏิบัติการสถาปนาองค์รัชทายาทดังปรากฏพระราชดำรินี้ในความข้างต้นของกฎมณเฑียรบาลว่าด้วยการสืบสันตติวงศ์ซึ่งโปรดให้ตราขึ้นใหม่ในพุทธศักราช 2467 ความตอนหนึ่งว่า สมัยที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมิได้ทรงเลือกแลประดิษฐานพระรัชทายาทขึ้นไว้อย่างเช่นที่กล่าวมาแล้วซึ่งเป็นผลให้บังเกิดมีเหตุยุ่งยากแก่งแย่งกันขึ้นในเมื่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตลงการแก่งแย่งช่วงชิงพระราชอำนาจกันก็ย่อมเป็นโอกาสให้บุคคลผู้มิได้ตั้งอยู่ในสัมมาปฏิบัติคิดขัดขวางต่อความเจริญแห่งราชอาณาจักร หลักการของกฎมณเฑียรบาลฉบับนี้จึงกำหนดถึงผู้มีสิทธิ์ในราชบัลลังก์ตามลำดับคือ 1. พระราชโอรสพระองค์ใหญ่ในสมเด็จพระอัครมเหสี สมเด็จหน่อพุทธเจ้า 2. หากสมเด็จหน่อพุทธเจ้าสิ้นพระชนม์ไปแล้วให้อัญเชิญพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ของสมเด็จหน่อพุทธเจ้าขึ้นทรงราชย์หรือถ้าพระราชโอรสพระองค์ใหญ่สิ้นพระชนม์แล้วก็ให้อัญเชิญพระราชโอรสพระองค์รองถัดไปตามลำดับพระชนมายุ 3. หากสมเด็จหน่อพุทธเจ้าสิ้นพระชนม์ไปแล้วและไม่มีพระราชโอรสให้อัญเชิญสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์ที่สองในสมเด็จพระอัครมเหสี 4. หากสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์ที่สองสิ้นพระชนม์ไปแล้วแต่มีพระโอรสอยู่ก็ให้อัญเชิญพระโอรสของพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์นั้นโดยอนุโลมตามเกณฑ์ในข้อ 2 5. หากสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์ที่สองในสมเด็จพระอัครมเหสีสิ้นพระชนม์ไปแล้วและไม่มีพระราชโอรสให้อัญเชิญสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์อื่นๆถัดไปตามลำดับอาวุโส โดยอนุโลมตามเกณฑ์ในข้อ 2 3 และ 4 แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือข้อที่ระบุว่าการที่จะโปรดให้ใครเป็นรัชทายาทนั้นย่อมถือเป็นสิทธิขาดขององค์พระมหากษัตริย์แต่เพียงพระองค์เดียว ที่สำคัญมีข้อกำหนดสำหรับผู้ที่ต้องยกเว้นจากการสืบราชสันตติวงศ์ดังต่อไปนี้ 1. ผู้ที่มิได้รับการยอมรับจากประชาชนและพระบรมวงศานุวงศ์ 2. เจ้านายเชื้อพระวงศ์ที่มีลักษณะต้องห้ามดังนี้ให้ถอดจากลำดับสืบราชสันตติวงศ์ด้วยทั้งสิ้น พระสัญญาวิปลาส ต้องราชทัณฑ์ในคดีมหันตโทษ ไม่สามารถทรงเป็นอัครพุทธศาสนูปถัมภก มีพระชายาเป็นชาวต่างประเทศ เป็นผู้ที่ถูกถอนออกจากตำแหน่งรัชทายาทไม่ว่าการถูกถอนนี้จะเป็นไปในรัชกาลใดๆ เป็นผู้ที่ได้ถูกประกาศยกเว้นออกเสียจากลำดับสืบราชสันตติวงศ์ ราชนารีเป็นเจ้าหญิง จะเห็นได้ว่าเจ้าหญิงไม่มีสิทธิ์ในราชบัลลังก์ โดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงกำกับเอาไว้ว่าหากว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ใดในอนาคตสมัยทรงพระราชดำริจะแก้ไขหรือเพิกถอนข้อหนึ่งข้อใดแห่งกฎมณเฑียรบาลนี้ก็ให้ทรงคำนึงถึงพระอุปการะคุณแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ผู้ทรงตรากฎมณเฑียรบาลนี้ขึ้นไว้แล้วและทรงปฏิบัติตามข้อความในมาตรา 20 แห่งกฎมณเฑียรบาลนี้เถิด มาตรา 20 ถ้าแม้เมื่อใดสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชดำริว่ามีเหตุจำเป็นที่จะต้องแก้ไขหรือเพิกถอนข้อความใดๆแม้แต่ส่วนน้อยหนึ่งในกฎมณเฑียรบาลนี้ไซ ท่านว่าให้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงนัดประชุมองคมนตรีสภาให้มีองคมนตรีมาในที่ประชุมนั้นไม่น้อยกว่า2 ส่วนใน 3แห่งจำนวนองคมนตรีทั้งหมดแล้วและพระราชทานข้อความอันมีพระราชประสงค์จะให้แก้ไขหรือเพิกถอนนั้นให้สภาปรึกษากันและถวายความเห็นด้วยความจงรักภักดีซื่อสัตย์สุจริต และถ้าองคมนตรีมีจำนวนถึง2 ส่วนใน 3 แห่งผู้ที่มาประชุมนั้นลงความเห็นว่าควรแก้ไขหรือเพิกถอนตามพระราชประสงค์ได้แล้วสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงค่อยมีพระบรมราชโองการให้แก้ไขหรือเพิกถอน ต่อมาได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อยกเว้นการสืบราชสันตติวงศ์ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 ซึ่งเป็นไปตามเงื่อนไขที่ในหลวงรัชกาลที่ 6 กำหนดไว้โดยมีสาระสำคัญตอนหนึ่งระบุว่า ในกรณีที่ราชบัลลังก์หากว่างลงและเป็นกรณีที่พระมหากษัตริย์มิได้ทรงแต่งตั้งพระรัชทายาทไว้ องคมนตรีจะเสนอพระนามพระราชธิดาก็ได้ ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 หมวด 2 พระมหากษัตริย์ มาตรา 21 หมายเหตุ การเสนอพระนามพระราชธิดาต่อราชบัลลังก์ได้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2517 แล้ว ดังนั้นจึงนับพระราชธิดาของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการสืบราชสันตติวงศ์ตามรัฐธรรมนูญที่แก้ไขเพิ่มเติมในรัชสมัยของพระองค์ด้วย จึงเท่ากับว่าสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดามีสิทธิ์ในราชสมบัติและมีการคาดเดากันในหมู่ประชาชนมีความเป็นไปได้ว่าพระองค์อาจจะได้รับการพิจารณาหรือถูกเสนอพระนามให้เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลต่อไป ซึ่งจะเป็นเจ้าหญิงพระองค์แรกในประวัติศาสตร์ชาติไทยที่อาจจะเป็นพระมหากษัตริย์ซึ่งจะเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ของพระผู้มีบุญญาบารมีตามหลักพุทธศาสนาที่เล่ามาทั้งหมดนั้นคือการเกริ่นเพื่อจะเข้าสู่สาระสำคัญกล่าวคือทำให้ผมนึกถึงเรื่องราวในพระสุตตันตปิฎกซึ่งเป็นเรื่องราวของพระโพธิสัตว์ที่ต้องเผชิญกับความทุกข์แสนสาหัสเพื่อให้ท่านได้สร้างบารมีเมื่อสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาทรงพระประชวรอยู่อย่างกระทันหันก็ทำให้นึกถึงว่าในเวลานี้ผู้มีบุญญาธิการในแผ่นดินกำลังอยู่ในกระบวนการของการสร้างบารมี ครั้งนี้จะเป็นการพิสูจน์พระองค์ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาเราผู้ซึ่งเป็นคนตัวเล็กๆก็ได้แต่น้อมส่งพลังบุญกุศลให้พระองค์ท่านเป็นกำลังใจให้พระองค์ท่านก้าวข้ามผ่านเวลานี้ด้วยบุญญาบารมีที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมกว่าจะได้เป็นพระมหากษัตริย์ไม่ใช่ใครก็เป็นได้ต้องเป็นผู้ที่สร้างสมบารมีมาไม่รู้กี่ชาติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ก็เช่นกันทรงสร้างสมบารมีมาไม่รู้กี่ชาติแล้วอย่าได้คิดหมิ่นพระบรมเดชานุภาพปวงประชาราษฎร์เฝ้ารอวันฟื้นจากพระอาการประชวรโดยมีความหวังอย่างเต็มเปี่ยม ข้อมูลจากอัสดางยมนาค